สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอมมี่เล่าย้อนเมื่อ 17 ปีสมัยประกวด Miss Universe ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้กระแสนางงามกำลังมาแรงสุดๆเลยล่ะครับและหลายคนต่างก็รุ้นและเชียร์สาวงามของประเทศตัวเองให้ได้เข้ารอบลึกๆโดยตัวแทนนางงามของประเทศไทยทำได้ดีที่สุดเพียงเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายเท่านั้นสร้างความน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าทำได้ขนาดนี้ก็ดีมากๆแล้วโดยก่อนหน้านี้ในรายการแฉทางช่อง gmm25 พิธีกรสาวสวยอย่างเอมมี่มรกตถือเป็นนางงามรุ่นพี่ที่เคยผ่านการประกวด Miss Universe มาก่อนเจ้าตัวก็ได้เล่าประสบการณ์ตรงที่เคยเจอเมื่อ 17 ปีที่แล้วเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่ในตอนนี้เขาเป็นเจ้าของสิทธิการประกวดนางงามเอมมี่เผยว่านี่ขนลุกไปหมดเลยเอาความจริงไหมที่น่าจะมีการเมืองเกี่ยวข้องวันที่ไปประกวดความจริงเลยนะวันที่ประกวดรอบ prelim มีสาวงามทั้งหมด 88 ประเทศเขาไม่ให้ผู้ชายเข้าหลังเวทีเลยเราผู้หญิงทุกคนแต่งตัวเร็วเปลือยชุดรีบขึ้นเวทีหนึ่งคนเดียวที่เข้าได้คือคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้าแล้วไม่ใช่รีบเดินคือเข้ามามีการชมเชยควงสาวๆมาด้วยก็แบบตกใจกับเพื่อนนางงามแล้วตอนนั้นอยู่ติดตรินิแดดและโตเบโกซึ่งเป็นเพื่อนเราเข้ารอบ5คนก็แบบเป็นไปได้ยังไงเพื่อนกำลังโป๊อยู่ทุกคนก็เลยแบบมันยังไงแล้วเขาก็ชี้แล้วก็เดินไปเดินมาเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ปกติเป็นสิ่งที่ติดใจเรามาตลอด 17 ปีที่ผ่านมาเชื่อว่าในตอนนั้นสาวงามหลายๆคนคงจะตกใจกันมากๆเช่นกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ